สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกันกับแนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP นะครับแล้วก็หวยลาว VIP นะครับส่วนหวยลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่ๆเพราะว่าผม ทำแนวทางไม่ทันนะครับก็ขอลงแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับเนาะถ้าใครชื่นชอบนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆลาวสามัคคี VIP นะครับเอ้ยลาวสามัคคีเนาะนะครับปกติรอบปกติก่อนนะครับ ผมให้นะครับ ผมให้0นะครับกับ6นะครับ รูดนะครับ6นะครับพี่ๆ ประกบคู่นะครับก็จะมี61 63 68 03 05แล้วก็08นะครับ3ตัวก็จะมีในที่605นะครับ068นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ เดี๋ยวนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่61นะครับแล้วก็63 05นะครับ ส่วนแนวทาง หวยลาวสามัคคี VIP นะครับ ลาวสามัคคีกับ ลาวสามัคคี VIP ได้ตัวเด่นตัวเดียวกันนะครับพี่ผมได้0นะครับ กับ6เนาะแล้วก็ ให้รูด6เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวประกบคู่นะครับก็จะมี60 61 64นะครับ04 07 08นะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่064 607 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 64 07 60 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหวยลาว VIP ผมให้ไปที่ 2 กับ 8 นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 8 ประกบคู่นะครับ 21 26 27 81 83 แล้วก็ 86 นะครับผม 3 ตัวก็จะเป็นในที่ 821 นะครับ 286 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็จะเป็นที่ 21 86 แล้วก็ 83 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับขอโทษที่ลงช้านะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ขอโทษที่ลงช้าด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งเลิกงานมานะครับพี่ๆเนาะก็รีบไลฟ์สดลงหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ผมก็จะลงพยายามลงแนวทางให้พี่ๆได้รับชมกันทุกๆแนวทางนะครับผมเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเอาไปพิจารณานะครับส่วนหวยลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับพี่เนาะ ก็ขอให้มา ตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับเนาะรวมไปถึงลาวพัฒนาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ